พวกเราเป็นเด็กชนบทที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ความเจริญไม่ได้เข้าถึงมากนัก การเดินทางมาโรงเรียนก็ใช้จักรยานเป็นหลัก วิถีชีวิตของพวกเรานอกจากการเรียนหนังสือแล้ว ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาไปกับการปั่นจักรยานและเล่นกีฬากับเพื่อนๆ แต่ในความสนุกนั้น บางครั้งก็เกิดปัญหารถจักรยานยางแบน อุปกรณ์กีฬาในโรงเรียนก็แฟบจนเล่นไม่ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งประดิษฐ์เครื่องปั๊มลมอเนกประสงค์ของพวกเรา เราได้นำคอมเพรสเซอร์เก่าของตู้เย็นที่ถูกทิ้งแล้ว มาประดิษฐ์เป็นเครื่องปั๊มลม แค่เพียงเสียบปลั๊กคอมเพรสเซอร์ก็จะดูดลมเข้าไปในถังพักลม เมื่อจุลมจนถึงระดับที่ตั้งไว้ ก็สามารถถอดปลั๊กและนำเครื่องไปใช้งานได้ทันที ไม่ว่าจะใช้เติมลมจักรยาน เติมลมอุปกรณ์กีฬา และพวกเราก็ยังนำไปเติมลมลูกโป่งสำหรับกิจกรรมวันเด็กของชุมชน เราได้ออกแบบให้เครื่องนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายโดยการติดตั้งล้อ ทำให้เราสามารถลากเครื่องไปใช้ในชุมชน สนามกีฬา และสถานที่ต่างๆได้ เครื่องปั๊มลมอเนกประสงค์ของพวกเราอาจดูเล็กและเรียบง่าย แต่เป็นการเปลี่ยนของเก่าที่ไม่มีค่า ให้กลับมามีประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ